คือทุกข์แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ไอ้ความไม่รู้เนี่ยภาษาพระเรียกว่าอวิชชา มันไม่รู้ มันไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆนะแล้ว มันไม่รู้นี่ในส่วนคือเหมือนมันไม่ยอมรับว่านั่นคือทุกข์ จิตมันไม่ยอมรับเพราะมันยังไม่มีปัญญาเห็นละเอียดปานนั้น ความทุกข์ มีมากมายแต่ ความทุกข์มีอยู่12ขั้นตอน คนทั่วๆไปจะเห็นขั้นตอนที่12 11 10แต่ถ้าละเอียดลงมาแก่นั้นเขาไม่เห็นแต่ว่าไอ้ความละเอียดที่พูดถึงเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ที่11 12นั้น นะ คนปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องการเห็นขั้นตอนของความทุกข์ที่มาจากรากเหง้ามัน ดังนั้น ความหมายคำว่าไม่รู้จักทุกข์เนี่ย มันไม่รู้จักระดับไหนคนส่วนมากก็รู้จักทุกข์ที่แบบผิวเผินปลายเหตุและเขาก็จะปฏิเสธ เฮ้ยฉันไม่ได้ไปทุกข์นะ อย่างบางคนบอกว่าตอนนี้มันทุกข์เพราะไม่มีอยู่มีกินเนี่ยฉันไม่ได้ทุกข์นะ ฉันมีสะดวกสบายแต่เขาไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาสะดวกสบายนี่ก็คือทุกข์แบบหนึ่ง ที่นักปฏิบัติธรรมเขากำลังหาเหตุว่าไอ้ทุกอย่างมีอยู่มีกินเนี่ยเดี๋ยวมันไม่เที่ยงนะมันเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งเราจะไม่ชอบนะไอ้สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ย เราต้องไปตัดตรงนั้นให้ได้เขาก็ค้นหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราสังเกตว่าคนมาเนี่ยไม่ใช่คนไม่มีนะ ใช่ไหม เหมือนเขาพร้อมแล้วนะอันเนี้ย แต่ว่าเขาก็ต้องการหาที่เกิดของความทุกข์จริงๆที่มันมีซึ่ง จริงๆเขาก็ทุกข์แต่ว่าความทุกข์ของเขามันลึกกว่าเราที่เขาเห็นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราว่าทุกข์เนี่ยเขาไม่ทุกข์แล้ว แต่มันยังมีทุกข์ที่ลึกกว่านั้นที่เขาเจอที่เขาจะต้องไปดับไปเรื่อยๆอีกอะไรประมาณเนี้ยแม้แต่ความหงุดหงิดขึ้นมานิดหนึ่งเอ้าเรายังมีอย่างนี้อยู่อีกแล้วเขาจะดับตรงนั้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เราไปเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยปัญหานี่จะเยอะมาก แต่เราก็จะฝืนสู้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยอัตตาตัวตนด้วยองค์กรด้วยอะไรประมาณเนี้ยศักยภาพความรู้ความสมมุติที่เรามีแต่เขาไม่ไปแข่งแย่งตัวนั้นแล้วเขาว่ามันไร้สาระ นั้นก็จะลงไปลึกไปลึกไปลึกไปเรื่อยๆลงมาจนทั้งว่ามันเกิดจากการขัดสติทุกขณะไหม ขยับลงมามี ปัญญามีสมาธิหรือขาดศีลหรือขาดสติขยับลงไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะตัณหาเพราะอวิชชา เพราะกิเลสเพราะความอยากไหมเขาจะดับลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทั้งถึงโคตรเหง้ามันนะ ถึงโคตรเหง้ามันเนี่ยภาษาพระเขาเรียกว่าโคตรภูญาณภาษาพระ ต้องให้ถึงโคตรภูญาณดับโคตรมันเนี่ยมันปรากฏตรงไหนแต่คนทั้งโลกเขาไม่ได้มองวันนั้นนะ